มา FC พี่น้องทุกท่านครับ ส่งงานกันแล้วครับสำหรับ Toyota Vigo นะฮะ มาชมกันเลยฮะ ตู้ฟาดตู้ฟาดนะครับ 10 นิ้ว อันนี้ลูกค้ามีของมานะครับ อันนี้เรามาทำงาน sound กับเราฮะ มาดูเลยนะครับ แผงหลังแผงหลังนะครับ 6644 นะฮะ เลือกใช้ไฟ 2 สีฮะ วงเล็กสีชมพู วงใหญ่ไอบูฮะ power ตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังนะครับ และก็แผงประตูฮะ แผงประตู 6644 นะฮะอุ้มหนังสีดำแดงเลยนะครับ เครื่องเล่นลูกค้ามีมาพร้อมกับปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM 7 band นะครับ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ โอเคครับ power ตัวใหญ่นะครับแมกมาทำหน้าที่ขับ sub นะฮะ 10 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ก้อน 156 ภายใต้แบรนด์ YSK นะฮะ ตู้นี้เป็นตู้ฟาด RGB นะครับ สวยๆ อีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำส่งงานกันแล้วนะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาได้เลย โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ